ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะไม่ได้เรียน grammar กัน คลิปนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะ ว่า 4 คำศัพท์นี้มันคืออะไรใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ 4 คำศัพท์นี้นะคะ มันก็คือคำนำหน้าชื่อในภาษาอังกฤษนั่นเอง ทีนี้คำนำหน้าชื่อในภาษาอังกฤษเนี่ย มันเหมือนหรือต่างกับคำนำหน้าชื่อในภาษาไทยอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ โดยเราเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เวลาเด็กๆทารกเนี่ย เราก็จะเรียกเขาว่าอะไรคะ baby ใช่ไหมคะ baby แต่ถ้าเรารู้เพศนะคะ ว่าเป็นผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า baby boy นะคะ เพิ่มขึ้นมานิดนึง หรือเราจะเรียกแค่ baby ธรรมดาก็ได้ ถ้าไม่ระบุเพศนะคะ พอโตขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ก็เรียกเด็กชายใช่ไหมคะ ภาษาไทยเราก็คือ boy นั่นเองนะคะ พอโตขึ้นมาอีกเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เริ่มโตไม่ใช่เด็กชายแล้วนะคะ เป็นแมนแล้วนะคะ เราก็จะมีนำหน้าแล้วค่ะ ชื่อนำหน้าคำนำหน้าชื่อก็คือ Mr. นะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงค่ะ เป็นทารกเราก็จะเรียก baby เหมือนเดิมถ้าเราไม่ระบุเพศนะคะ แต่ถ้าเราจะระบุเพศขึ้นไปอีกนิดนึง ขยายขึ้นไปอีกนิดนึง เราก็จะเรียกว่า baby girl นะคะ baby girl ก็คือเด็กทารกที่เป็นเด็กผู้หญิง โตมาเป็นเด็กผู้หญิงละนะคะ เด็กผู้หญิงเราก็คือจะเรียกว่าอะไรคะ girl นะคะ พอโตขึ้นมานอกจากไม่ใช่เด็กผู้หญิงละนะคะ โตขึ้นมาเป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้นมาละนะคะ เราก็จะมีคำนำหน้าแล้วค่ะ เหมือนภาษาไทยเราก็มีคำนำหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นคำนำหน้าของผู้หญิงเราก็จะมีได้ทั้งคำว่า Miss หรือ Miss นะคะ มีได้สองอย่าง ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้ Mr. กับ Miss มาเจอกันแต่งงานกันนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแล้วค่ะคำนำหน้าซึ่ง Mr. ที่เป็นคำนำหน้าของผู้ชายก็ยังคงใช้เหมือนเดิมนะคะ ในขณะที่คำนำหน้าของผู้หญิงก็จะเปลี่ยนเป็น Mrs. แล้วนะคะ คล้ายๆของคนไทยเราเหมือนกันนะคะ คล้ายๆ คำนำหน้าในภาษาไทยเราเหมือนกัน ทีนี้ลองไปดูรายละเอียดของแต่ละ คำกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากผู้ชายก่อนนะคะ ง่ายสุดผู้ชายนะคะคำนำหน้าก็คือ Mr. ใช่ไหมคะ ในกรณีที่เรารู้ชื่อและนามสกุลเขานะคะ เราก็จะใช้ Mr. บวกนะคะ บวกอะไรคะ บวกนามสกุลนะคะ last name หรือ surname นี่ก็คือนามสกุลนะคะ ในภาษาไทย Mr. ก็หมายถึงนายนั่นเอง ถ้าเทียบแล้วก็คือ ความหมายก็คือนายนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เรียกชื่อนะคะ ภาษาไทยเราอาจจะเรียกชื่อ แล้วก็อาจจะเรียกเต็มยศทั้งชื่อทั้งนามสกุล แต่ภาษาอังกฤษเราจะให้เกียรติเขานะคะ ถ้าเราไม่ได้สนิทสนมด้วยเนี่ย เราจะ ใช้คำว่า Mr. และตามด้วยนามสกุลนะคะ เช่น Mr. Jones นะคะ คือนามสกุลเขานะคะ เขาอาจจะชื่อ วิลเลียม หรือเขาอาจจะชื่อบ๊อบหรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่เราไม่เรียกเขา Mr. Bob Mr. William เราจะเรียกเขา Mr. Jones นะคะ หรืออาจจะเป็นนามสกุลเขาอาจจะเป็น Mr. Smith นะคะ เราก็จะเรียกเขา Mr. Smith นะคะ เพราะฉะนั้น MR จุดย่อนี่ก็คือ Mr. นั่นเองนะคะ นี้เรามาดูผู้หญิงค่ะ ที่เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเราก็รู้ชื่อนะคะ รู้นามสกุลเหมือนกัน แต่อายุน้อยยังไม่แต่งงานนะคะ ก็คือยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า Miss นะคะ Miss ก็คือถ้าเทียบกับภาษาไทยเราก็คือนางสาวนั่นเองนะคะ เมื่อเราไม่ได้สนิทสนมนะคะ เราก็จะต้องเรียกชื่อเรียกคำนำหน้าว่า Miss บวกกับ นามสกุลเหมือนเดิมเหมือนผู้ชายที่เราเรียก Mr. บวกนามสกุลเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียกเขาว่า Miss บวกนามสกุลเหมือนกัน สมมุติว่า Miss คนนี้นามสกุล White ก็เรียกว่า Miss White นะคะ หรืออาจจะเป็นนามสกุล Peterson ก็เรียก Miss Peterson นะคะ ทีนอกจากนี้มาดูถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ เรารู้ชื่อแล้วเรารู้นามสกุลแล้วเราก็รู้ว่าเขาแต่งงานแล้วด้วยนะคะนั้นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เราก็จะเรียกเขาว่า Mrs. นะคะ Mrs. นี่ก็คือถ้าเทียบกับภาษาไทยเราก็คือนางนั่นเองนะคะ นางนะคะ แต่ Mrs. นี่ ด้วย เขาเรียกอะไรคะ เรารู้ชื่อหรือรู้นามสกุล เราก็ต้องให้เกียรติเขาโดยใช้ Mrs. บวกนามสกุลนะคะ เราจะไม่พูดชื่อนะคะ ก็จะกลายเป็น Mrs. Jones ถ้าเขาแต่งงานกับตระกูลนะคะ ที่นามสกุล Jones Jones นะคะ หรือ อ่ะตระกูลนี้คือตระกูลสมิธเราก็จะเรียกเขา Mrs. Smith นะคะ ก็คือเรียกที่ Mrs. บวกนามสกุล ต่อมาค่ะ ถ้าเราไงคะ เรารู้จักชื่อและนามสกุลนะคะเรารู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไร แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงานหรือยัง เขาไม่ได้บอกสถานะหรืออะไรเรานะคะ เราก็ต้องสุภาพไว้ก่อน เราก็จะเรียกเขาว่า Miss นะคะ อันนี้จะเสียงออก คล้ายๆ Miss ถ้า Miss นะก็คือเสียงสูงนิดนึง แต่นี่ Miss Miss ก็คือเสียงออกไปทางตัว Z นะคะ Miss ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ รู้ชื่อรู้นามสกุล เราก็ต้อง บวกด้วยนามสกุลถูกไหมคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความสุภาพนะคะ ก็คือ Miss เช่น Miss Jones Miss Smith นะคะ ก็คือเราไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงานไม่แต่งงาน แต่เรารู้ชื่อนามสกุลเขา เราก็จะเรียกแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ถ้าในกรณีที่ไม่รู้จักทั้งชื่อทั้งนามสกุล ไม่รู้จักแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานหรือยัง เราไม่รู้อะไรเลยกับคนนี้ เหมือนประมาณว่าอ่ะมีลูกค้าเข้าร้านมาใช่ไหมคะ เราไม่ได้รู้จักสนิทสนมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียกอะไรที่มันเป็นกลางๆนะคะ ผู้ชายนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า sir นะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะก็ดูที่อายุเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าอายุดูยังอ่อนเยาว์นะคะ ดูยังอายุยังน้อยเราก็เรียกเขาว่า Miss แต่ถ้าดูสูงอายุสวหน่อย เราก็จะเรียกเขาว่า ma'am นะคะ อย่างเช่น ประโยคตัวอย่างเช่นลองดูค่ะ How can I help you? ถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ How can I help you, sir? นะคะ หรือ How can I help you, Miss? How can I help you, ma'am? อย่างนี้เป็นต้น ก็คือมีอะไรให้ฉันช่วยไหม หรือจะให้ฉันช่วยอย่างไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้นะคะสรุปนะคะ อย่างเช่น excuse me เวลาเราไปเจอใครว่าเราไม่รู้จักแล้วเราจะแบบเหมือนไปขัดจังหวะเขาเพื่อเราจะถามทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะขึ้นคำว่า excuse me, sir, excuse me, miss, excuse me, ma'am ก็คือดูที่ถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง และผู้หญิงก็คือดูที่วัย ถ้าดูแล้วสูงวัยกว่าเรา เราก็จะต้องเรียก ma'am แต่ถ้าดูน้อยกว่า เราก็จะเรียกว่า miss นะคะ สรุปทั้งหมดนะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะก็คือเรารู้ชื่อรู้นามสกุลนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็คือ Mister ถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเราก็จะเรียกเขาว่า Mrs. แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงาน เราจะเรียกว่า Miss หรือเราไม่แน่ใจว่าแต่งแล้วหรือยังไม่แต่งเราก็จะเรียกเขาว่า Miss นะคะ ส่วนฝั่งด้านขวามือนะคะ ไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลนะคะ ไม่รู้จักอะไรเลย เราก็จะถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะเรียกเขาว่า Sir ถ้าเป็นผู้หญิง Miss ถ้าเป็นผู้หญิงสูงวัยสวหน่อยนะคะ ก็เรียกว่า Ma'am นะคะ นี่คือทั้งหมดที่ครูสรุปการเรียกชื่อคำนำหน้าภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งบางคำก็เหมือนภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบไม่ยากนะคะเอาค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ทุกคนก็เทียบกันว่าถ้าเป็นเราในณวัยตอนนี้นะ เราควรจะใช้คำนำหน้าประเภทไหน เพื่อเราจะได้จำได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเจอคนที่ต่างวัยกับเรานะคะ น้อยกว่าสูงกว่า หรือรู้จักไม่รู้จัก เราก็จะได้ใช้ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราท่องจำทุกอย่างเนี่ย มันก็คือจะจำแล้วมันก็คือในที่สุดมันก็จะลืมนะคะ แต่ถ้าเราใช้เทียบตัวเรานะตอนนี้เราถ้าเป็นตัวเราหรือวัยที่คนเหมือนเราตอนนี้คนที่เราเจอเนี่ยนะคะวัยเดียวกับเรา หรือวัยสูงกว่าหรือวัยน้อยกว่า แต่งหรือไม่แต่งอะไรเงี้ยเราลองเทียบแบบนั้นนะคะเขาเรียกเชื่อมข้อมูลนะคะ เพื่อช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็เข้าใจมากขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ